สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนัทฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถฟอร์ดรุ่น XLT นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเลยครับว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ข้างหน้าคันนี้นะครับได้เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะครับ เป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford สีดำนะครับ FORD สีดำนะครับ แล้วก็มีไฟ 3 จุดข้างบนนะครับ สีส้มๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นกันแคร้งด้านล่างนะครับ รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง F150 Spider เนี่ยจะมีไฟตัว C มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะติดตั้งสกู๊ปทรงสูงมานะครับ แล้วก็ได้ทำสีดำตัดกับสีเทามานะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ เปิดมือเดียวได้เลยนะครับสำหรับฝากระโปรง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้ติดตั้งโช้คมาให้นะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นของ Ford ช่วยผ่อนแรงในการยกนะครับ แล้วตัวนี้จะมีแผ่นซับเสียงเครื่องยนต์มาให้นะครับทำให้เสียงเครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยเบาลงนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับ แล้วก็ข้อพิเศษของรุ่นนี้ก็คือ สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนนะครับ แรงม้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ150 แรงม้านะครับ ขอโทษทีครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 300 กว่านะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราได้ใส่ครอบไฟหน้ามาให้นะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ล้อแม็กรุ่นนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กแบบ 6 ก้านนะครับ ใส่ยางแม็กซิสมานะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นแก้มขนาด 6 นิ้วนะครับ ตรงนี้เราได้ใส่ครอบแก้มสีดำด้านมาให้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยว เดี๋ยวชมด้านข้างกันนะครับ ราวบันไดเนี่ยเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเราได้ติดตั้งเจ้า ครอบมือจับประตูมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะกันรอยเล็บได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นคิ้วกันสาดนะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เราได้ติดตั้ง ราวหลังคามาให้นะครับ สีดำด้านนะครับ ตรงนี้เป็นครอบฝาถังสีดำด้านนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ข้อดีของรถฟอร์ดนะครับ ตัวแชสซีเนี่ยหล่อขึ้นเป็นชิ้นเดียวนะครับทำให้ฟอร์ดเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นดัมเบรกนะครับ ถัดมาดูทางด้านบนนะครับ ตัวนี้ได้ติด roll bar เหล็ก Outlander มานะครับ สีดำด้านนะครับ เป็นแบบแขนยาวนะครับ มาดูทางด้านหลังกันครับ ไฟท้ายนี่ดูใหญ่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ Ranger อยู่ด้านหลังนะครับ โลโก้ Ford เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนกันชนท้ายเนี่ยได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของ Outlander นะครับ อันนี้หูลากจูงจะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะครับ เราได้ย้ายมาติดให้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ใส่กระบะ liner มาให้นะครับ เป็นของ Ford นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น XLT นะครับ XLT Auto นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมขายดีนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ภายในรุ่นนี้นะครับ กว้างขวางนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ เบาะหนังเนี่ยทำมาจากโรงงานหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยเย็บเบาะนะครับ นี่นะครับ ดูภายในกันนะครับ อันนี้ก็จะมี รูเสียบไฟ 12 โวลต์ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เป็นลายเบาะนะครับ เบาะหนังจากโรงงานนะครับ ตัวที่ปรับ เบาะนี้จะเป็นแมนนวลนะครับ รุ่นนี้ให้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็น ปิดไฟนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ไฟหน้า แล้วก็ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ข้อพิเศษนะครับ ของรถรุ่นนี้นะครับ รถฟอร์ด พวงมาลัยนะครับเป็น แบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หน้าจอขนาด 8 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นซิงค์ใหม่นะครับ สามารถรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นกระจกตัดแสงรบกวนนะครับ แล้วก็ข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรถ Ford เนี่ยจะมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีแอร์แบ็กข้างหน้าให้ 2 ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่า หน้าจอเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นระบบปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ตรงนี้มีระบบควบคุมเสถียรภาพรถนะครับ การรถลื่นไถลนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ นี่มาดูอันนี้หน้าจอนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ กดได้นะครับ นี่ดูหน้าจอนะครับ พวงมาลัยนะครับ เบานะครับ จะสามารถขับได้ง่ายขึ้นนะครับ ความพวงมาลัยเบาในความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็จะหน่วงในความเร็วสูง แอร์เย็นปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากออกรถฟอร์ดนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ รุ่นนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ใช้เงินออกรถ 49,000 นะครับ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นกระจังหน้า F150 Spider แบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจเข้ามาคุยได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ